กาดวัฒนธรรมแม่ใจ หรือตลาดนัดชุมชน ไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ กาดวัฒนธรรมแม่ใจ เป็นกิจกรรมที่เกิดจากความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ของภาคประชาชนของอำเภอแม่ใจ ซึ่งมีภาครัฐและภาคเอกชนสนับสนุน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก การเพิ่มรายได้ของประชาชนกลุ่มอาชีพ ผู้ประกอบการต่างๆ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก และนโยบายที่จะกระตุ้นให้มีตลาดนัดชุมชนในทุกพื้นที่
ครับสวัสดีครับนะครับท่านครับตอนนี้นะครับผมมายืนอยู่ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่ใจนะฮะและก็ตรงนี้ก็เป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้นะครับ ซึ่งทางท่านนายอำเภอพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการ และก็พี่น้องประชาชน ภาครัฐภาคเอกชนนะฮะได้ร่วมมือกันนะครับ สร้างตลาดนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นช่องทางในการทำมาหากินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน ผู้ที่มีอาชีพเป็นผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้านะครับ ได้มีโอกาสขายสินค้านะครับ สร้างงานสร้างอาชีพในการชุมชนการวัฒนธรรมแห่งนี้นะครับณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่ใจนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ต้องจัดอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีในภาคตอนเย็นๆไปจนถึงประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะครับ ที่นี่ก็จะมีสินค้าให้ท่านเลือกซื้อนะครับ ทั้งเครื่องนุ่งห่มทั้งอาหารการกินเสื้อผ้าสำเร็จรูป แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของชุมชนด้วยครับ เราไปชมบรรยากาศของงานคืนนี้กันดีกว่านะครับ เชิญครับ
กาดวัฒนธรรมเนี่ยนะครับที่จัดขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการรวบรวมพลังความสามัคคีของชาวอำเภอแม่ใจนะครับ ที่จะมาร่วมกันดำเนินกิจกรรมครับซึ่งในส่วนหนึ่งที่น่าจะได้รับผลประโยชน์ก็คือผลิตภัณฑ์สินค้าที่ของชาวอำเภอแม่ใจที่มีอยู่เนี่ยจะได้นำมาจำหน่ายนะครับ แล้วก็ประชาชนชาวอำเภอแม่ใจมีแหล่งที่จะมาจับจ่ายซื้อของแล้วก็เป็นแหล่งเพลิดเพลินด้วยนะครับ เนื่องจากเราจะมีศิลปินมาจัดแสดงให้ความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับศิลปะการวาดวาดรูปวาดภาพด้วยนะครับ
นอกจากนั้นคณะทำงานยังให้ความสำคัญในการให้เป็นพื้นที่ในการสืบสานงานศิลปะวัฒนธรรม โดยเฉพาะอำเภอแม่ใจ มีศิลปินที่หลากหลาย บางท่านมีชื่อเสียงทำงานอยู่ต่างจังหวัด บางท่านก็เป็นผู้สูงอายุสตรี เยาวชน จะได้หมุนเวียนกันมานำเสนอผลงาน สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนชาวอำเภอแม่ใจ ซึ่งคณะทำงานได้กำหนดแผนในการนำเสนอผลงานอย่างต่อเนื่องในเวทีแห่งนี้ และทราบว่าคณะทำงานมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์กิจกรรมนี้ให้เป็นอัตลักษณ์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี นอกจากด้านวัฒนธรรมแล้ว ยังให้ความสำคัญด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องขยะ และด้านสังคม นั่นก็คือความรัก ความสามัคคีในชุมชนท้องถิ่นอีกด้วย
ครับสำหรับการจัดงานกาดวัฒนธรรมแม่ใจวันนี้นะครับ ก็เป็นการจัดงานที่เราต้องการให้คนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ใจนะครับได้ช่วยกันในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ และในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน เราใช้ชื่อว่ากาดวัฒนธรรมแม่ใจ ตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ โดยเรากำหนดวัตถุประสงค์นะครับอยู่ด้วยกัน สามสี่ ข้อด้วยกัน ก็คือในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล การส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพต่างๆ มีรายได้นะครับ ตลอดจนในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้นะครับ รู้สึกคึกคักไปด้วยทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ก็รู้สึกชื่นชมยินดีกับกิจกรรมดีๆของอำเภอแม่ใจในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ก็อุดหนุนสินค้าชุมชน สร้างงานให้กับชุมชนครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์ผมรายงานจากบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่ใจครับ สวัสดีครับ